นะครับ มาชงชาเขียวนะครับ ก็ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ สำหรับแก้วเล็กๆชงแบบโบราณ ช้อนโต๊ะประมาณนี้นะครับนี่ครับใส่ลงไป อันนี้เขาเรียกว่าถุงชงชา ต้องแช่ทิ้งไว้สักประมาณสัก5 นาที10 นาทีนะครับ น้ำร้อนก็พร้อมแล้วครับ น้ำร้อน ชาเขียวมันเป็นอะไรที่หอมมาก ผมเลยชอบกินชาเขียวนี่ครับ นี่ครับชาเขียว มันหอมมากเป็นอะไรที่ต้องชอบกินชาเลยชอบกินชาเขียว ชาไทยนะครับอันนี้เป็นชา นี่ชาจากบ้านผมเลยนะครับเนี่ยชาเชียงรายนะครับผม หอมเลยครับเนี่ยหอมอยากให้ ผมก็แช่ทิ้งไว้หน่อยสัก ประมาณสัก5 นาทีครับ เดี๋ยวแล้วก็ อร่อยหอมสดชื่นเย็นชื่นใจนี่ช่วงนี้หน้าร้อนก็ นี่ครับหน้าร้อนร้อนนี่ครับกินสบายเลยครับสดชื่น ถ้ามีกาก็ชักเป็นแบบชาชักได้เลยครับหอมฉุยนะครับหอมฉุย อันนี้ก็สำหรับ1แก้ว ชงกินเอง ไปซื้อเขาก็แล้วแต่ร้านเขาจะขาย ขั้นต่ำก็20 บาท25 บาท ร้านหรูๆหน่อยก็55 บาท เพิ่มเข้าไปก็75 บาท ลดมาหน่อยก็65 บาท ชงกินเอง งบไม่เกิน10 บาท อร่อยหอมหวาน อันนี้ก็ได้ประมาณ5 นาทีแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็มาบิดอย่างนี้ครับ โหร้อนมาก <laughs> แก้วร้อนเลยน้ำก็ร้อน บิดอย่างนี้ครับ นิ้วกดเข้าไป ช้อน กดเข้าอย่างนี้ครับ ได้แล้วครับ นี่ก็คือน้ำชาเขียว น้ำชาเขียวสำหรับ1แก้ว นี่ครับผมก็จะใส่ นี่ครับ นมข้นหวาน เห็นไหม ยืดเลยครับ บางคนก็เอาไปต้มกับนมสดแล้วมาชงทีหลังอันนี้ทำกินเองก็ประมาณนี้2 ช้อนโต๊ะใส่เข้าไป หอมหวานสดชื่นเพราะมันต้องใส่เพราะมัน เดี๋ยวไปเจอน้ำแข็งเย็นๆแล้วมันจะละลาย คนเลยครับ นี่ก็หวานมัน เนี่ยก็เพิ่มความมันไปอีกหน่อยนะครับ Coffee Mate นี่ก็ น้ำตาลทรายแดงครับ นี่คือว่าทำแบบเย็นนะครับสูตรเย็น ใส่เปลือกน้ำแข็งละลาย คนนะครับคนให้เข้ากันเลยครับมิกเลยครับ เห็นไหมสีเขียวสวยสดใส น่ากินไหม คนทุกอย่างให้เข้ากัน นะครับ น่ากินมาก มันจะหอมกว่า บางคนชอบกินแบบชาญี่ปุ่นแบบชากินแบบมัทฉะมัทฉะ อันนี้ไม่ต้องมัทฉะนะครับชาเขียวไทยเรานี่แหละครับจากเชียงรายนะครับ ตาอย่างนี้ครับตาอย่างนี้ครับตาอย่างนี้ครับ ชอบมาก ทั้งชาแดงชาเขียว ตาอย่างนี้ครับตาอย่างนี้ครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับ เห็นไหม กิน โอ้ยสุดยอด เพิ่ม ความเจ้มจ้นเข้าไปหน่อย ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยครับนี่ครับ นมสด บางคนเขาทำขาย เขาจะปรุงพร้อมกันเลยครับนี่ครับ อัตรา เท่าๆกัน ข้นจืดข้นหวาน นี่ก็ชิมเลยนะครับนี่ครับ โอ้สีสันสวยงามมาก อือหือ มันชื่นใจน้ำแข็งเย็นๆสักแก้วนะ เราสักครู่ครับไปเอาน้ำแข็งกันครับ มาครับนี่ครับน้ำแข็งพร้อมแก้วพร้อม ลองก้นด้วยนมสดนะครับ ชาเขียวของเรา พร้อมลงแก้ว นะลองมาเลยครับเดี๋ยวหก <laughs> นี่ครับ โอ้โห แค่นี้ก็น่ากินได้เห็นไหมครับ ใครอยากกินแบบ มีท็อปปิ้งก็ใส่ลงไปครับ นี่ก็ แบบมี layer ก็เทเอาแล้วนมสดครับ นี่ครับ สีสันก็ น่ากินมาก เนี่ยชงตอนนี้กินได้เลยครับท้องตลาดเขาขายตามนี้แล้ว เนี่ยสูตรทำกินเองครับ สูตรทำขายทำกินครับแบบนี้เลย สีสันสดใสสวยงามเห็นไหม ฝาปิดหลอดใส่อร่อยน่าดู นี่ครับชาเขียวของเราเสร็จเรียบร้อย โอ้หอมหวานสดชื่น เนี่ยแต่ก่อนผมขายอยู่แบบนี้เลย เนี่ย ไปชงกินตามผมเลยนะใครชอบรสนี้นะ มันไม่หวานโดด พอดีพอดี มันมีความหอมของชาเขียว อร่อยมาก ชื่นใจร้อนๆชาแดงก็ชงเหมือนกันครับคล้ายๆกันแบบนี้แหละสูตรเดียวกันอร่อย